นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกไม่ต้องไปเปลืองเงินเปลืองทองไม่ต้องไปวิ่งไปหาอาจารย์ไหนให้ยุ่งยาก อยู่กับบ้านนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกสบายๆไม่เปลืองเงินสักบาท ไม่เสียเวลา นะ ถ้าเรารู้เทคนิคที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ยเราสร้างบุญสร้างกุศลได้ง่ายมากเลย ศีลห้ารักษาไปสินะ อยู่กับบ้านเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ผิดอะไรเนี่ยรักษาศีลห้าเลย อาทิตย์ละ2 วันได้ละสบายๆ ใช่ไหม นั่งสมาธิพระเจ้าก็ขอแค่ชั่วลัดนิ้วมือ อาตมาก็เพิ่มสัก3 นาทีเถอะ นะ5 นาทีก็ได้ เช้ากลางวันเย็นใช่ไหมวันละ3 เวลาเปรียบเหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาด จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าในเวลากลางวันและเวลาเย็น เนี่ยทำแค่นี้ พระพุทธเจ้าไม่ได้ขอเวลาอะไรเรามากมายให้เปลืองเวลาทำมาหากินเราเลย